คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว 40 วัน สู่ชีวิตที่มีชัยชนะอย่างครบบริบูรณ์ทุกด้าน วันนี้เป็นวันที่ 38 ของ 40 วันแล้วนะครับ เฝ้าเดี่ยววันนี้เราอยู่ในหนังสือโยชูวา บทที่ 12 ข้อ 22 ถึง 24 ต่อนะครับ จากเมื่อวาน เป็นรายชื่อกษัตริย์ที่ชั่วร้ายคนที่ 27 ถึงคนที่ 31 ครบทุกคนทุกป้อมในดินแดนคานาอันนะครับ ซึ่งก็จะเล็งถึงอุปนิสัยที่คริสเตียนเราจะต้องขจัดทิ้ง และเชิญพระคริสต์มาเป็นกษัตริย์ครอบครองแทน ก็ได้แก่กษัตริย์แห่งเมืองเคเดช กษัตริย์แห่งเมือง โยกเนอัมในคาราเมล กษัตริย์แห่งโดในที่สูงโด กษัตริย์แห่งโกยิมในกินการ กษัตริย์แห่งทีราซา รวมทั้งหมด มีกษัตริย์ 31 คนนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาต่อใน คนที่ 27 ถึง 31 นะครับ สำหรับกษัตริย์คนที่ 27 ที่อยู่ในป้อมของเมือง เคเดชหมายถึงอะไร ตรงนี้ก็คือคนที่มีป้อมของนิสัยที่ชอบบริจาคเอาหน้านะครับ บางคนรวยแล้ว ก็บริจาคเงินเป็นแสนเป็นล้าน ซึ่งตรงนี้ก็ดีนะครับ แต่ว่าที่จะต้องมาทุบป้อมนี้ทิ้งก็เพราะ มีแรงจูงใจผิดๆในการบริจาคนะครับ ทำไปเพื่อแสวงหาชื่อเสียงในสังคม บางคนก็ต้องถ่ายรูปถ่ายคลิปออกสื่อ คือมีแรงจูงใจอยากได้รับการยกย่องจากผู้คน หรืออยากให้คนยอมรับไอเดียอะไรบางอย่างของเขา หรืออยากได้ตำแหน่งบริหารในโบสถ์ก็มีนะครับ ทุ่มบริจาคเยอะๆเพื่อ คนในโบสถ์ก็จะได้ยอมรับ นี่ล้วนเป็นแรงจูงใจผิดๆในการบริจาคหรือถวายนะครับ ลักษณะนี้มันก็ไม่ใช่ความบาปตรงๆนะครับ แต่มันเป็นป้อมของอุปนิสัย ที่ขัดขวางพระพรจากพระเจ้านะครับ ให้คุณกดสต็อปหยุดชั่วขณะและอธิษฐาน ถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า คุณมีป้อมของอุปนิสัยนี้อยู่หรือเปล่า ติ๊กตอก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  ปิ้ง เอาละครับถ้าคุณมีป้อมของอุปนิสัยนี้และอยากจะทำลายทิ้ง ก็ให้คุณภาวนาพระคัมภีร์ข้อนี้เพื่อเตือนสติตัวเองแบบ เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ แล้วเชิญพระคริสต์เข้ามาเป็นกษัตริย์ในป้อมนี้แทน ก็ปรากฏในมัทธิวบทที่ 6 ข้อ 1 ถึง 4 พระเยซูตรัสว่า จงระวัง อย่ากระทำศาสนกิจเพื่ออวดคนอื่น ถ้าทำอย่างนั้น ท่านจะไม่ได้รับบำเหน็จจากพระบิดาของท่าน ในสวรรค์ เหตุฉะนั้น เมื่อท่านทำทาน ก็อย่าเป่าแตรข้างหน้าท่านเหมือนคนหน้าซื่อใจคด กระทำในธรรมศาลาและตามถนน เพื่อจะให้คน ยกย่องสรรเสริญ แต่เราบอกความจริงแก่ท่านว่า พวกเขาก็ได้รับบำเหน็จของเขาแล้ว ส่วนฝ่ายพวกท่าน เมื่อทำทาน ก็อย่าให้มือซ้ายรู้การซึ่งมือขวาได้กระทำนั้น ทานของท่านจะต้องเป็นทานลับ และพระบิดาของท่านผู้ทรงเห็นในที่ลี้ลับ ก็จะโปรดประทานบำเหน็จให้แก่ท่าน เห็นไหมครับพี่น้อง ถ้าคนมีแรงจูงใจผิดๆในการถวายหรือบริจาคทำทาน คุณจะได้บำเหน็จจากชาวโลกนะครับ แต่คุณจะพลาดบำเหน็จจากสวรรค์ ซึ่งดีกว่าโลกหลายร้อยเท่านะครับ สำหรับกษัตริย์คนที่ 28 ที่อยู่ในป้อมของเมือง โยกเนอัมใน คาเมล หมายถึงอะไร ก็คือคนที่มีป้อมของนิสัย แบบนางมาธานะครับ คือทุ่มเทให้กับ พันธกิจรับใช้ แต่ไม่เอาเวลามาพัฒนาความสัมพันธ์อย่างเป็นส่วนตัวกับพระเจ้า บางคนก็ขยันขันแข็งออกประกาศข่าวประเสริฐ บางคนก็กระตือรือร้นเลี้ยงลูกแกะ บางคนก็ทุ่มเทกับงานขยายกลุ่มเซลล์ ที่กล่าวมานี้มันก็ดีนะครับ ไม่ใช่ไม่ดี แต่ว่าป้อมของอุปนิสัย ที่จะต้องทุบทิ้งตรงนี้ ก็คือ ถ้าคนเอาเวลาไปทุ่มเทกับงานรับใช้ จนไม่มีเวลาให้กับพระเจ้าอย่างเป็นส่วนตัว หรือ ให้พระเจ้าแค่วันอาทิตย์ แล้วคุณก็ไปทุ่มเททำพันธกิจรับใช้ ถ้าเป็นแบบนี้คุณก็กำลังไปผิดทางนะครับ ถ้าคุณคิดว่ารับใช้พระเจ้าเยอะๆ แล้วพระเจ้าจะอวยพร มันก็คือป้อมของคนที่มีอุปนิสัยนี้นะครับ จะเช็คได้อย่างไร ก็เช็คได้ว่า วันจันทร์ถึงวันเสาร์ คุณตื่นมาเฝ้าเดี่ยว ทุกเช้าแบบพระเยซูไหม คุณเฝ้าเดี่ยวลวกๆไม่กี่นาที แล้วก็รีบไปทำภารกิจหรือเปล่า และในระหว่างวัน คุณได้ใช้เวลาว่างส่วนใหญ่ เคี้ยวเอื้องสนทนากับพระวิญญาณบริสุทธิ์ไหม หรือ คุณเข้าหาพระเจ้าเฉพาะวันอาทิตย์ และก็เฉพาะตอนที่มีประชุมกลุ่มเซลล์เท่านั้น คืออย่างน้อยๆถ้าคุณติดตามเฝ้าเดี่ยวซีรีส์นี้ทุกวัน แล้วเอาไปใคร่ครวญเคี้ยวเอื้องในระหว่างวัน ตอนที่มีเวลาว่าง คุณก็จะพบว่าคุณมีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับพระเจ้ามากขึ้นโดยไม่รู้ตัวนะครับ จนคุณสามารถที่จะได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์บ่อยๆถ้าคุณเป็นแบบนี้ก็แสดงว่าคุณได้ทุบทำลายป้อมของอุปนิสัยนี้แล้วนะครับ ให้คุณกดสต็อปหยุดชั่วขณะและอธิษฐาน ถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า คุณมีป้อมของอุปนิสัย ที่ทุ่มเท ทำภารกิจรับใช้ แต่ไม่ทุ่มเทเวลาในการ พัฒนาความสัมพันธ์อย่างเป็นส่วนตัวกับพระเจ้าหรือเปล่า ติ๊กตอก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  ปิ้ง เอาละครับ ถ้าคนมีป้อมของอุปนิสัยนี้ และอยากทำลายทิ้ง ก็ให้คุณภาวนาพระคัมภีร์ข้อนี้ เพื่อเตือนสติตัวเองแบบเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วเชิญพระคริสต์เข้ามาเป็นกษัตริย์ในป้อมนี้แทนนะครับ วิวรณ์บทที่2ข้อ3ถึง4พระเยซูปรากฏในนิมิตของท่านยอห์นและกล่าวว่า เรารู้ว่าพวกเจ้ามีความทรหดอดทน ในการรับใช้เรา และยอมทนทุกอย่างเพราะนามของเรา และไม่ได้อ่อนละอา แต่ว่าเรามีข้อที่จะต่อว่าเจ้าอยู่บ้าง คือว่า เจ้าได้ละทิ้งความรักครั้งแรกของเจ้าที่มีต่อเรา เพราะฉะนั้นจงระลึกถึงสภาพเดิม ที่เจ้าได้ตกลงมาแล้วนั้น จงกลับใจใหม่และทำตามที่ประพฤติในตอนแรก เห็นไหมครับพี่น้อง ถ้าคุณกำลังรับใช้พระเจ้าอย่างทรหดอดทน แต่คุณกลับละทิ้งความรัก ที่มีต่อพระเยซูและต่อพระเจ้าพระบิดาไป เพราะมัวไปยุ่งกับงานพันธกิจรับใช้กิจกรรมมากมาย จนไม่มีเวลาให้กับพระเจ้าอย่างเป็นส่วนตัว ตรงนี้ไม่ใช่ความบาปนะครับ แต่ว่าถ้าคุณอยากได้รับพระพรในดินแดนคานาอัน คุณก็ควรทุบทำลายป้อมของอุปนิสัยนี้ทิ้งไปนะครับ คราวนี้มาดูกษัตริย์คนที่ 29 ที่อยู่ในป้อมของเมืองโดในที่สูงโด หมายถึงอะไร ก็คือคนที่มีป้อมของนิสัยแบบ เข้าเฝ้าพระเจ้าทีไร ก็จะเอาแต่ขอขอขอ ขอนั่นขอนี่ แล้วก็ไม่เคยคุยเรื่องอื่นๆกับพระเจ้าพระบิดา และกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของคุณเลย นี่คือป้อมนิสัยของคริสเตียนทารกหรือคริสเตียนอนุบาลนะครับ ให้คุณกดสต็อปหยุดชั่วขณะ และอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า คุณมีป้อมของอุปนิสัย ที่เอาแต่ขอขอขอ อยู่หรือเปล่า ติ๊กตอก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  ปิ๊ง ถ้าคุณมีป้อมของอุปนิสัยนี้นะครับและอยากทำลายทิ้ง ก็ให้คุณเปลี่ยนคำอธิษฐานใหม่ เป็นแบบนี้แทน และอธิษฐานแบบนี้ในทุกๆเช้าตอนตื่นนอนนะครับ แล้วป้อมนิสัยนี้ก็จะพังทลายลง อธิษฐานตามนี้นะครับ พระเจ้าที่รัก ขอทรงปั้นแต่งชีวิตของลูกให้มีคุณสมบัติเหมาะสม ที่จะอยู่ในอาณาจักรของพระองค์ แม้ว่าขณะนี้สถานการณ์ของลูก จะมีความยากลำบาก แม้ว่า คำตอบของการทูลขอต่างๆจะยังมาไม่ถึงทันทีตอนนี้ แต่ลูกยินดีและเต็มใจให้พระองค์ใช้ทุกสถานการณ์และทุกสิ่ง เข้ามาแก้ไขเปลี่ยนแปลงจิตใจภายในของลูกใหม่ ขอพระองค์เสริมสร้างอุปนิสัยและทัศนคติให้กับลูกใหม่ เพื่อลูกจะได้รู้น้ำพระทัยยอดเยี่ยมของพระองค์ และจะได้ปรับชีวิตให้สอดคล้องกับ น้ำพระทัยของพระองค์ได้ในทุกๆวัน ขอบคุณพระเจ้า อาเมน พี่น้องที่รักถ้าคนอธิษฐานแบบนี้ทุกๆเช้าป้อมนิสัยที่เป็นคริสเตียนทารก หรือคริสเตียนเด็กอนุบาลก็จะพังทลายแน่นอนครับ และคุณก็จะเติบโตเข้มแข็งเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์อย่างรวดเร็วครับ คราวนี้มาดูกษัตริย์คนที่30ที่อยู่ในป้อมของเมืองโกยิมในกินการ หมายถึงอะไร ก็คือคนที่มีป้อมของนิสัยที่ชอบ ฝันเฟื่องว่าพระเจ้าจะอวยพรคุณมั่งคั่งร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี อันดับหนึ่งในโลก หรือได้รับสิ่งที่คุณปรารถนา โดยที่คุณ ไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ หรือเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยใดๆจากพระเจ้าเลย คือฝันเฟื่องไปแบบนี้อยู่ทุกๆวันนะครับ ถ้าคนมีนิสัยแบบนี้ มันก็คือมีป้อมนี้อยู่ พี่น้องครับการมีฝันใหญ่มันไม่ได้ผิดอะไรนะครับแต่ถ้าฝันของคุณ มันไม่สอดคล้องกับฝันของพระเจ้าสำหรับชีวิตคุณ คุณก็กำลังไปผิดทางนะครับ คุณรู้ไหมครับว่ายิ่งคุณได้รับพระพรใหญ่แค่ไหนคุณก็ยิ่งต้องรับผิดชอบสูงด้วย พระเจ้ายกชูเด็กเลี้ยงแกะหลายๆคนให้เป็นผู้นำระดับสูง พวกเขาก็ต้องล้วน แลกมากับการเหนื่อยในการรับผิดชอบคนจำนวนมากนะครับ ตัวอย่างเช่น โมเสส ทาสชาวฮิบรูได้เป็นเจ้าชายอียิปต์แต่สุดท้ายเขาก็ต้องมาเหนื่อยในการเป็นผู้นำ การปลดปล่อยมาสู่ชาวยิวหลายล้านคน และก็เด็กเลี้ยงแกะดาวิด พระเจ้าก็ยกชูให้เป็นถึงกษัตริย์ แต่ก็ต้องเหนื่อยสู้รบกับข้าศึกแทบตลอดชีวิตเขานะครับ ถ้าคุณฝันอยากได้รับพระพรร่ำรวยมั่งคั่ง คุณก็ต้องพร้อม ที่จะแลกกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ขึ้น จำนวนคนที่คุณจะต้องดูแลมากขึ้นซึ่งพระเจ้าส่งมาให้คุณเป็นพรแก่เขาไงครับ คุณต้องไม่ลืมว่าวัตถุประสงค์ของการอวยพรก็คือ เพื่อคุณจะเป็นท่อพระพรแก่คนจำนวนมากได้ ไม่ใช่อวยพรให้คน เสพสุขอยู่สบายสบายเลี้ยงกินหรูเที่ยวหรู โดยที่ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย ถ้าคุณฝันว่าพระเจ้าจะอวยพรคุณแบบนี้ คุณก็ไปผิดทางแล้วล่ะครับ ให้คุณกดสต็อปหยุดชั่วขณะและอธิษฐาน ถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า คุณมีป้อมของอุปนิสัยชอบฝันเฟื่องว่าพระเจ้าจะอวยพรให้คุณ สุขสบายโดยไม่ต้องทำอะไรเลยหรือเปล่า ติ๊กตอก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  ปิ้ง เอาละครับ ถ้าคุณมีป้อมของอุปนิสัยนี้และอยากจะทำลายทิ้ง ให้คุณภาวนาพระคัมภีร์ข้อนี้เพื่อเตือนสติตัวเอง แบบเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วเชิญพระคริสต์เข้ามาเป็นกษัตริย์ในป้อมนี้แทนนะครับ ฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 11 ถึง 13 ข้าพเจ้าไม่ได้บ่นถึงเรื่องความขัดสน เพราะข้าพเจ้าจะมีฐานะอย่างไรก็ตาม ข้าพเจ้าก็เรียนรู้แล้วที่จะพอใจอยู่อย่างนั้น ข้าพเจ้ารู้จักที่จะเผชิญความตกต่ำ และรู้จักที่ จะเผชิญกับความอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่ากรณีใดๆ ข้าพเจ้ารู้จักเคล็ดลับที่จะเผชิญกับความอิ่มท้อง หรือความอดอยาก หรือความสมบูรณ์พูนสุข หรือความขัดสน ข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า และอีกข้อ สดุดีบทที่ 62 ข้อ 5 จิตใจของข้าพเจ้าสงบคอยท่าพระเจ้าแต่องค์เดียว เพราะความหวังของข้าพเจ้ามาจากพระองค์ เอาละครับ คราวนี้ก็มาดูกษัตริย์คนที่ 31 ที่อยู่ในป้อมของเมือง ทีราซา หมายถึงอะไร ก็คือคนที่มีป้อมของนิสัย ของการ เป็นเจ้าของตัวเองนะครับ รักอิสระทำอะไรก็ได้ตามใจตัวเอง คุณรู้ไหมครับว่า ถ้าคุณเป็นคริสเตียนที่ได้รับการไถ่ออกมาจากบาปและบึงไฟนรกแล้ว คุณก็ไม่ใช่เจ้าของชีวิตตัวคุณเองแล้วอีกต่อไปนะครับ คุณกลายเป็น ของพระเจ้าไปแล้ว ให้คุณกดสต็อปหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า คุณมีป้อมของอุปนิสัยที่ มักจะหลงลืมไปว่าชีวิตของคุณเป็นของพระเจ้าแล้วหรือเปล่า คุณลืมไปแล้วว่า คุณไม่ใช่เจ้าของตัว คุณเองแล้วไหม ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ปิ้ง เอาละครับถ้าคุณมีป้อมของอุปนิสัยนี้และอยากทำลายทิ้ง ก็ให้คุณภาวนาพระคัมภีร์ข้อนี้นะครับเพื่อเตือนสติตัวเองแบบเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ1โครินธ์บทที่6ข้อ19ถึง20ท่านไม่รู้หรือว่าท่านไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเอง พระเจ้าได้ทรงซื้อท่านไว้แล้วด้วยราคาสูง เห็นไหมครับพี่น้อง คือถ้าตราบใด ที่คุณยังมีความเป็นเจ้าของตัวคุณเองอยู่ ยังไม่ยอมมอบถวายให้พระเจ้าครอบครอง คุณก็ยังมีป้อมนี้อยู่นะครับ คุณต้องตระหนักเสมอว่าขณะนี้ คุณถูกซื้อไว้แล้วด้วยราคาสูง คือโลหิตบริสุทธิ์ของพระเยซูคริสต์ พระเจ้าเป็นเจ้าของร่างกายจิตใจจิตวิญญาณของคุณแล้วนะครับ ตอนนี้คุณทำหน้าที่เป็นเพียงผู้อารักขาเท่านั้น อารักขาดูแลชีวิตคุณไปตามที่พระเจ้าสอนไว้ นี่แหละครับ ชีวิตคริสเตียนแท้ก็เป็นแบบนี้ บางคนฟังมาถึงตรงนี้อาจจะคิดในใจว่า เอฉันตัดสินใจผิดหรือเปล่า ที่มารับเชื่อเป็นคริสเตียน แต่พี่น้องครับผมขอหนุนใจว่า คุณไม่ได้ตัดสินใจผิดเลยนะครับ การมาเป็นคริสเตียนคือการตัดสินใจถูกต้องที่สุดในโลกแล้วล่ะครับ ไม่มีอะไรจะดียอดเยี่ยมไปกว่าการมาเป็นคริสเตียน ทั้งในขณะที่อยู่บนโลกและเมื่อหมดเวลาบนโลกนะครับ คือถ้าคุณได้มาถึงจุดที่มอบถวายทุกสิ่งให้พระเจ้าเป็นเจ้าของได้จริงๆ คุณจะพบว่าตัวคุณจะโล่งใจที่สุดเพราะว่าไม่ต้องแบกอะไรไว้เลย คือถ้าจิตใต้สำนึกของคุณเชื่อว่าพระเจ้าเป็นเจ้าของร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณของคุณ คุณก็จะหายจากความหวาดกลัววิตกกังวลซึมเศร้า อยากตายเลยนะครับ เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าทุกสิ่งบนโลกมันไม่เที่ยงไงล่ะครับ มีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ก็เป็นแบบที่พระพุทธเจ้าสอนนั่นแหละครับ คือทุกสิ่งมันก็ล้วนทำให้คุณเกิดความทุกข์ใจได้เสมอ ถ้าคุณไปยึดติดว่าคุณเป็นเจ้าของ แต่สำหรับคริสเตียนแล้ว ถ้าคุณมอบถวายทุกสิ่งให้พระเจ้าเป็นเจ้าของ รวมถึงตัวคุณด้วย เพราะว่าพระองค์ได้ซื้อคุณไว้แล้วด้วยราคาสูง คุณก็จะโล่งใจสบายใจที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าอะไร ก็เพราะพระเจ้าผู้สร้างโลกสร้างจักรวาล จะทำให้คุณหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ โดยที่คุณไม่ต้องไปฝึกสติสมาธิวิปัสสนากรรมฐานใดๆเลย พระองค์จะเป็นผู้ดูแลคุณอย่างดีที่สุด เพราะอะไร ก็เพราะ คุณเป็นของพระองค์ไงล่ะครับ พระองค์รักคุณและจะฝึกสอนฝึกวินัยคุณไปตลอดชีวิต เมื่อคุณจบชีวิตบนโลก คุณก็ได้ไปสบายในสวรรค์ชั่วนิรันดร์เลยนะครับ คุณรู้ไหมครับว่า ทุกคนบนโลกก็ล้วนดำเนินชีวิตไปตามความเชื่อของเขา ถ้าใครเชื่อตามใคร ชีวิตเขาก็จะเป็นไปตามคนนั้นที่เขาเชื่อ แต่คริสเตียนเราเชื่อตามไบเบิล เชื่อตามพระเยซู และผมสำรวจความเชื่อต่างๆในโลกนี้แล้ว ก็เห็นจะมีแต่ความเชื่อตามไบเบิลนี่แหละครับ ที่ดียอดเยี่ยมที่สุด จริงไหมครับพี่น้อง เอาละครับ ให้เรามาร่วมสนุกกัน โดยพิมพ์เลข1หรือ2หรือ3หรือ4หรือ5ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับคำถามก็คือ ฟังคลิปนี้แล้วคุณพบว่าตัวคุณมีป้อมอุปนิสัยที่อยากจะทำลายทิ้งกี่ป้อมครับ พิมพ์เลข1ถ้ามี1ป้อมที่คุณอยากจะทำลายทิ้ง พิมพ์เลข2ถ้ามี2ป้อม และพิมพ์เลขอื่นๆตามจำนวนป้อมที่คุณอยากทำลายทุบทิ้งนะครับ พี่น้องที่รักพรุ่งนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันต่อ ดูว่าหลังจากที่โยชูวาทุบทำลายป้อมของกษัตริย์31คนได้หมดแล้ว ชาวยิวทำอะไรกันต่อไปนะครับ ใกล้จะถึงตอนจบของซีรีส์นี้แล้วนะครับ อย่าพลาด ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ขอพระเจ้าอวยพรครับ